ตอนนี้หน่อยกับคุณป๊อปนะคะ อยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับผม ก็ศาลหลักเมืองนะครับ เป็นศาลที่สร้างขึ้นใหม่นะครับเอ่อโดยที่เสาหลักเมืองด้านในเนี่ยเขาว่ากันว่านะ
ค่ะ อืม จ้ะ
อ่าทำมาจากไม้ตะเคียนทองความสูงยอดเสา
อ่า
สองร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งแน่นอนว่าเป็นศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ก็ต้องหาไม้ตะเคียนทองที่มาจากในเมืองนครศรีธรรมราชก็คือ
ค่ะ อ๋อ
มาจากเอ่อป่าบนเขายอดเหลือง ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงเทือกหนึ่งของเมืองนคร
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยแกะสลักนะครับเป็นรูปพรหมพักตร์สี่หน้านะครับ เพื่อปกปักรักษาดูแลเมืองทั้งสี่ทิศ แล้วก็อัญเชิญเสาหลักเมืองเนี่ยไปให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ทรงเจิมที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
อ๋อ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจิมแล้วเนี่ยก็อัญเชิญกลับมายังเมืองนครศรีธรรมราชมาประกอบพิธีตั้งศาลหลักเมืองนี้ขึ้นนะครับ แล้วศาลหลังปัจจุบันเนี่ยเอ่อสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในวโรกาสวาระที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชน
อ๋อ พรรษาครบเจ็ดสิบ
พรรษาครบหก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา
เจ็ดสิบสองพรรษา
เป็นศิลปะแบบศรีวิชัยนะครับลวดลายปูนปั้นเป็นเทวดาเอ่อท้าวจตุคามรามเทพ
ค่ะ
แล้วก็ท้าวเทพเทวดาอารักษ์ต่างๆ ที่ชาวศรีวิชัย ชาวนครศรีธรรมราชเคารพศรัทธา
เป็นอีกที่หนึ่งที่คนไทยนิยมมากราบถ้ามาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ
ศาลหลักเมืองค่ะและเดี๋ยวคอยติดตามนะคะว่าเราสองคนจะไปไหน
ต่อนะ
ตอนนี้เราไปกันคุณป๊าไป
ไปกินแน่เลยอ่ะ
ใช่ไปเร็วไปทางนี้ทางนี้
เอาทำไมไปคนละทางอ่ะ
ก็มาทางนี้สิ
ของกินอยู่ทางนี้
ไม่อยู่ทางนู้นทางนี้
เอาทางนี้เหรอ